เถื่อสี่เถื่อ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี
ไปดีพี่น้องมาหอดเพื่อนพี่น้องเอ้ย
มาฮอดเฮือนแล้วพ่อแม่พี่น้องพากันหิวข้าวหิวน้ำโอ้ยจนสิเป็นลมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น้ำก็บ่ได้ถือข้าวเช้าก็บ่ได้กินตอนนี้ก็บ่ายโมงเลย
มาเบิ่งปลากันเลยพ่อแม่พี่น้องปลาดเกือบกระซ้ำหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง พูดว่าปลาซิวพ่อแม่พี่น้อง
หลังจากถ่ายคลิปอยู่ห้วยเศร้าแล้วมาถ่ายอีกพี่น้องหลายๆเติบ เต็มซาม
ปลา พ่อแม่พี่น้องเอ้ยปลาเนาะอันนี้สิเป็นปลาซิวพ่อแม่พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆถ้าเราไปหาสามมื้อนี่พอดี ให้น้องมวยเพิ่นนั้น
หายหนึ่ง
เฮ็ดเป็นปลาแดกไปเลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ปลาซิวนี่แต่ว่ายายเพิ่นเฮ็ดปลาแดกนะ
ซิวเขาก็เห็ด
เราสิเอาปลาแปะเฮ็ดปลาแปะบ่
บ่
ป้ายังสังเกตสมบัติ
ซิว
ป้ายังสัน
ซิว ซิวเขาเห็ด
ไม่ไปไหนเฮ็ด
มันก็บ่เห็ดดอกมันบ่มักปานใด
ภาษา มันก็เลยเอาไม่เฮ็ด
หลังจากที่หามาพ่อพี่น้องเราก็สิปั้นพี่ปั้นน้องกินเนาะเอื้อยน้องกินนั่นแหละ ปลาก็บ่ทันแบ่งฮอดฮอดให้แม่น้องเดือนเพิ่นซ้ำ ปลาขอเอามามื้อนั้นน้องมวยเนาะ ขอปลาดุกมันก็วิดวันศีลไปมื้อวานนี่ มื้อแลงพุ่นแหละเพิ่นจั่งสิมาเอาให้พี่น้อง
แม่ มุกมดบ่ได้ใส่ขี้มันสิบ่คมบ่
ว่าอยากได้ป้าแม่ไข่
อืม
ปลาแม่ไข่ก็บ่ใส่ขี้
มุกโลแล้วเขาจะไปใส่มัน เห็ดปลาแดกเนี่ยจังใส่ เขาใส่ก็บ่อนี่แหละ ไปใส่เบิด ไปใส่เป็น
หอยน่ะก็แช่ไว้แช่แล้วมื้อแลงแกง ได้หลายเติบบ่
อืม นี่ ห้อยแหละประมาณแกงพี่น้อง
พากันไปบ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พอมาเลือกแล้วตัวไข่ก็บ่ไข่สำคัญ
นี่สำคัญบ่
ปลาซิว จะได้ไข่บ่
อันนั้นมีตัวใหญ่ๆเนาะ บ่คือปลาซิวอันในไหนาเนาะยาย ปลาซิวน่ะตัวน้อย
มุกเอาสำมุกหนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย มวยอยากกินมุกใส่ผักขะแยงนะพี่น้อง
โอ้ยได้เอาหันก็ได้
ขัวนะ
อันนั้นชื่อเจ้าใส่หักใส่หม้อแล้วก็อึด
ใส่กับปลาขะแยง
ก็คือมุกหั่นแหละ
ใส่ใบตองมันจะหอม
คือกินใบตองหน่อยหนึ่งบ่
ปลาขับคลองนี่บ่หลายปานใดได้มาเบิ่ง มันถือบ่ค่อยหลายปลาขับคลอง ว่าครีมหน่อยแล้วสิอยากน้ำปลาขี้กะ มา
บ่ก้างบ่ได้ดอกน้องมวย มันมีไข่ปลา ก้างก็น้อยๆนะ นี่มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เห็ดปลาแดกคักๆอุ้ย มันคุ้มกันบ่กับอันซื้อมองพ่อพี่น้อง ซื้อมองร้อยยี่สิบบาท แต่ว่าเราไปใส่ครั้งเดียวเท่านั้นอันนี้เนาะน้องมวยเนาะ
แม่
ถ้าไปใส่ห้าหกครั้งมันสิส่ำใด
ซื้อแท้น่ะพี่น้องบ่คุ้ม
เท่าไหร่นะ
ซื้อแปดร้อย แปดร้อยถ้าก็ไปหาปลาซองเถื่อ
ขาดเบิดบ่
พอแล้วเฮ้ย
อืมพอละซั่น
ยังบ่หมด อันนี้สิเอาไปเมนมุกพี่น้อง
จั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนพี่น้องเรือนครัวก็สิรกแหน่
ก่อยนะเอาปลาหน่อยแต่ว่าเนาะ
อืม
เอาหับโคงบ่ก่อยได้อยู่
จักแล้วแต่
สิก้อยฉันบ่ หึ ปลาแม่ไข่เลยสิก้อยเหือตายได้ บ่เป็น
เก็บไปให้ผู้แม่
ปลาเนื้ออ่อนมันถึกน้ำใหม่
ปุ๊บปลดเลยเนาะ
ก็หายไข่
ผู้แม่
หายแล้วปลาดุกก็หาลาเลย
อืม
สองตัว
จะหายแล้วบ่
สี่หาหกตัว หายแล้ว
อืมหายแล้วก็พอแล้ว
หายแม่เห็นปลาแดกหาย
อึ่งได้ให้เพิ่นอยู่บ่
หาย
อืม
หาตัวหกตัว
อืม
มันบ่ลายเลย
เรามานะเฮือนนี้
บ่ได้มาแล้วไปหาเองแล้วเขาได้สิเอาค่ะ
อืม
เขาบ่ได้หาย สีแดงเอามาใหายมาใหายให้แม่มัน หัวเกะมือเขา
อันนี้เป็นหอยน้องมวยเพิ่นเก็บพ่อพี่น้อง
เฮ้ย
ลูกชายก็โอ้ยไอ
เออเสียงไอ้ลูกเธอก็จับเธอ
อืม
ยังไออะไร
สิเอายังเห็ดไปกินข้าวเลย
จักสิกินข้าวกับหยังเนาะมาฮอดแล้วก็ได้ พากันหิวข้าวพี่น้องเอ้ย
มาม่ามาลวกบ่
แล้วก็
กินมาม่า
โอ้คลิปน้อยไอพี่น้อง อันนี้เราก็สิเลือกไว้เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย อืม ตัวนี้สิไว้เฮ็ดปลาปลาแดกหรือว่าปลาร้าเนาะ อันนี้สิเป็นหอยนี่ หอยนี่ใส่เกลือไว้เด้อน้องมวยเด้อ เพราะ เพราะเราสิได้แกงพ่อพี่น้อง แกงหอยมื้อแลง ทีนี้เราก็สิมาเลือกกันต่อพ่อพี่น้อง หน่อไม้นะยายงามเลยพ่นขึ้นมา เห็นอยู่บ่หน่อไม้
ดังไฟด้วย ลวกมามาลวก โอ้หอยเด็ดลายเติบ
ทีนี้เราก็สิมาเสียขี้กันไปพี่น้อง พอเรากลายมาเห็นผักปังปลาแหล่งามงามพ่อพี่น้องเอ้ย มารอลุ้นรอชมหอยกันพ่อพี่น้องว่ามันสิอั่น อันนั้นหรือบ่
ลาหากันนอนบ่แม่ ไม่ตื่น ให้ร้านตื่น
นอนทั้งเติบแล้วมาหาอาย อันมันก็เกิน
บ่คิดพ่อแม่พี่น้องว่าเราสิได้หลายปานนี้เนาะ คิดแต่ว่าโอ้ยไปใส่สิได้พออยู่พอกินนี่แหละบ่รู้บ่ได้คิดว่ามันสิได้อั่นจะได้เฮ็ดปลาแดกพู้นแหละ สุดหน้าก็สิได้ไปกันใหม่พ่อแม่พี่น้องพู้นแหละมื้อใดว่างๆเนาะ เพราะว่าฝนตกใหม่พ่อแม่พี่น้องปลามันกำลังซุ่มปลากำลังหลายกำลังซุ่มเดี๋ยวฝนตกแรงๆบ่าวขวัญสิพาพี่พาน้องไปลัดปลาน้ำขึ้นพ่อแม่พี่น้อง ปีกายนี่เพิ่นเอากันบ่หวาดบ่ไหวเพิ่นว่าเอาล่ะพ่อแม่พี่น้องบ่าวขวัญเองก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายด
จะได้ก็พ้อกันีโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี
เสียขี่ปลาซิว